ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ก็สวัสดีวันว่างๆครับ ช่วงนี้จะว่างๆครับเพราะว่าอากาศมันเย็น แอร์ก็จะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับ วันนี้ ก็เป็นพายุเข้าครับพายุเข้า ช่วงนี้ก็มีข่าวน้ำท่วม หลายๆพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ก็มีข่าวน้ำท่วมนะครับ เพราะช่วงนี้พายุเข้านะครับเนาะพายุเข้า มันก็เป็นภัยธรรมชาติที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับ ก็อยู่อย่างนี้ครับทีนี้วันว่างๆก็อยู่ลักษณะนี้ครับว่างๆจะไม่ไม่จะจะอยู่แบบนี้จะไม่เอาออกครับจะรถจะไม่ออกเพราะว่าไม่มีใครมาผมก็อยู่อย่างนี้ครับถ้าไม่มี เอฟ ซี ถ้าไม่มีลูกค้ามา ผมก็จะให้อยู่อย่างนี้ <coughs> เราก็จะจัดลักษณะนี้นะครับนะครับ ถ้ามีลูกลูกค้ามามี เอฟ ซี มาก็จะเอารถออกไปจอดข้างนอกหรือไปจอดข้างฝั่งนู้นก็ได้ครับ อันนี้ก็เงียบๆไปครับเงียบๆไปลูกค้า เอฟ ซี ช่วงนี้ก็เงียบก็เลยมาทำคลิปสักหน่อย กลัวจะหลงจะลืมกันนะครับ นะครับถ้าใครสนใจถ้าใครสนใจที่จะอบรมหลักสูตรเครื่องปรับอากาศรถยนต์ ก็สมัครเข้ามาได้นะครับ สมัครเข้ามาได้เลยนะครับ หรือใครอยากจะมาฝึก ก็มาฝึกอาจารย์ได้ที่นี่ครับที่นี่นะครับ มาฝึกได้ที่นี่นะครับ ที่นี่มันก็ กว้างขวางดีครับกว้างขวางดีที่จอดรถเยอะ แต่ เสียอย่างเดียวอยู่ในซอยครับอยู่ในซอย ผมอยู่ในซอย ห่างจากถนนใหญ่ประมาณร้อยเมตรเข้ามาในซอยนี่ประมาณร้อยเมตรครับเข้ามาในซอยนี่ประมาณร้อยเมตร แล้วก็เลี้ยวขวานิดนึง ประมาณเลี้ยวขวามาประมาณยี่สิบเมตร ยี่สิบสามสิบเมตรนะครับ ก็จะเห็นเต็นท์ของผมอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้มาทักทายกันครับทักทายกันกลัวจะหลงจะลืม เดี๋ยวไม่มีอะไรลง ก็อยู่ลักษณะนี้นะครับอยู่ลักษณะนี้ ถ้าไม่มีไม่มีงานผมก็อยู่ลักษณะนี้แล้วผมก็จะกลับ ไปอยู่ที่บ้าน หรือถ้ามีธุระผมก็ไม่ต้องไปธุระนะครับ ถ้าใครจะมาหาผมต้องโทรก่อนนะครับโทรนัดก่อนโทรเช็คก่อนว่าผมอยู่ไหม ถ้าไม่มีงานบางทีผมอาจจะธุระนะครับ กลับมาทักทายแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ